สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขตำลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งข้อมูลตำลาวอาจารย์ท่านแรกไปเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางเป็นนี่เป็นแนวทางของมิสเตอร์บอลเนาะพี่น้องเนาะ ตำลาวช่องยายไพพากินพารวยยังสิลงอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันมีปัญหาอยู่นิดนึง แต่ว่ายายไพบ่ยังบ่ได้ถิ่มช่องนั้นเด้อพี่น้องเด้อ สิลงให้คือเก่าอยู่ แต่ว่าเอามาลงช่องนี้ก่อนเนาะ มาเบิ่งตำลาว 6 พฤศจิกาว่าซั่น มิสบอลลาวบอกว่าเด่นที่สุดคือ 9 ว่าซั่น เน้น 927 เม็ดเดียว 29 เนาะค่ะ ชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของมิสเตอร์บอลเนาะพี่น้องเนาะ มักกะจวดจ้าดนำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดนาย มื้อนี้ตำลาวเด่น 0 พะนะพี่น้องค่ะ ฟาด 09 20 และ 92 เนาะ เฮ้ย 92 729 นี่ชนกันกับของมิสเตอร์บอลเมื่อกี้เลยเด้พี่น้องเด้ พูดเดี๋ยวเมื่อกี้เลยว่าซั่นพี่น้องค่ะ เอามากระจวดนำเพิ่นค่ะ สำหรับแนวทางของแอดนายนะคะเนาะ พระอาจารย์นายนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นเป็นพระอาจารย์เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งตำลาวแอดตา มื้อนี้แอดตาลงตำลาวเด้อพี่น้อง ข้างเทิง 480 580 พะนะ ข้างล่าง 64 กับ 24 ว่าซั่น สำหรับตำลาวแอดตาเนาะค่ะ ผู้ใดมักเนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่งแนวทางตำลาวแอดตาเนาะ รอแนวทางแอดมิสเตอร์บอลพี่น้องค่ะ ก็เลยมาช้าเนาะ อันนี้เป็นแนวทางเฮงอีสานใต้นะคะ เพิ่นบอกว่า 5226 ว่าซั่น 4326 แสดงว่าเม็ดเดียวเพิ่น 26 เนาะพี่น้องเนาะ เอามากระจวดจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอก เออ นั่นล่ะ เม็ดเดียวของเพิ่นอีหลีแหละพี่น้อง เฮงอีสานใต้เนาะ งวดที่แล้ว 98 ว่าซั่นพี่น้องคะ งวดนี้ฟาด 96 เอ้ย ฟาด 26 เด้อพี่น้อง เอามากะว่ากันเพิ่นไปเลยนะคะเนาะ สำหรับแนวทางของเฮงอีสานใต้นะคะพี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์แอดเล็กสมศักดิ์นะคะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่ามื้อนี้เพิ่นบอกว่าเด่น 6 รูด 6 เนาะจ้า 969 662 เนาะจ้า เม็ดเดียว 69 ว่าซั่นพี่น้องคะ เม็ดเดียว 69 กับ 26 62 เนาะ ว่าไปตามสูตรค่ะพี่น้องคะมักอาจารย์ท่านใดก็ค่อยแคปเนาะ แต่ไปสิพยายามหาลงตำไทยตำลาวให้ทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสมัยว่าซั่นเพิ่นบอกว่า เพิ่นว่าตำลาวมื้อนี้นะคะ43 49 46 47นะคะถ้าเป็นเบิ่นก็66กับ99สำหรับแนวทางของแอดสมัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักย่อมแดงเนาะแอดบักย่อมแดงว่ามื้อนี้เด่นหาเด้พี่น้องเน้น35 54 85เนาะค่ะเนาะ54 85ว่าซั่นสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะมักกะจวดเด้อพี่น้องเด้อเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของตี เล็กนะคะพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางของตีเล็กเนาะเด่น2กับ7ว่าซั่น425 475ว่าซั่นพี่น้อง2ตัวเพิ่นแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นน่าจะเน้น25กับ75นะ ตำรามื้อนี้เด้ถึงมื้อเด้พี่น้อง6/11เนาะค่ะเนาะ อย่าไปเอามาลงให้หาลางเทื่อกะผิดมื้อกะเฮ็ดอีหยังผิดพลาดอย่าไปก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ บางทีอาจสิบ่ทันได้เบิ่งก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ตำลาวแอดแพนๆว่าซั่นพี่น้องคะแอดแพนๆให้มาตัวใดเด่น0กับ2เนาะมื้อนี้เนาะ023นะคะแล้วก็025เน้น23 24 25และ03สำหรับตำลาวแอดแพนๆมื้อนี้เนาะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดเต้เนาะว่าเบิ่งแอดเต้ให้ตัวใดมางวดที่แล้ว58 59ว่าซั่นกับ89เข้าคู่โตดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ตำลาววันที่6เนาะ26 27 23 36 37 67ว่าซั่นไผมักแนวทางของแอดเต้กะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักหำหน่อยเด้มื้อนี้พี่น้องค่ะแอดบักหำหน่อยบอกว่ามื้อนี้เด่น0ฟาดเม็ดเดียว08ว่าซั่น ชุดวินอยู่ที่0678ว่าซั่นเอาไปวินใส่06 07 08นะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของแอดบักหำหน่อยนะคะพี่น้องคะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางทิศท่าตะโกเนาะทิศท่าตะโกบอกว่าเด่น6กับ5นะคะถ้า6มากก็จะเป็น63 64 65 68ถ้า5มาก็จะเป็น51 54 58และ59เนาะค่ะเนาะเอามากระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้พี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะงวดที่แล้วอาจารย์กรกาฬสินธุ์หลุดมื้อนี้มาตามตัวว่าจะมาบ่เพิ่นเด่น7เนาะค่ะ71 72 73 74และ76เนาะค่ะ73 72ว่าซั่นเนาะเอาไปวิ่นเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เลข4ตัวของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็แม่นอยู่เด้พี่น้อง หลุดแล้วแต่เพิ่นสิบ่หลุดต่อกัน2งวดดอกค่ะสำหรับแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของยายไพ่นะคะมื้อนี้ยายไพ่มาเบิ่งค่ะมื้อวานเขา8มา3ตัวว่าซั่นพี่น้องค่ะ8มาอีหลีเนาะมื้อนี้นะคะ6มา2ตัวได้พี่น้อง6 6 3พะนะแต่ว่าเด่นอยู่ที่2เนาะเด่น2ร่อง3ค่ะพี่น้องจับไปที่23 26และ25นะคะชุดวินอยู่ที่23 6 5 6 54 นะคะพี่น้องสำหรับตำลาวสูตรของยายไพเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนั้นก็บอกว่า 8 มา 8 มาเนาะพี่น้องเนาะ 8 มากับ 89 เลยมื้อนี้ถ้า 2 มานะคะ หรือว่า 6 มาก็สิเป็น 62 ท่านไปจับใส่ของผู้อื่นเพิ่นได้มาเนาะพี่น้องเนาะจับในแนวทางของอาจารย์ท่านอื่นก็สิเป็นถ้า 2 20 นะคะ 20 กับ 60 ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะถ้าจับเด็กเด่นใส่นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำราวันนี้เด่น2ว่าซั่นเน้น21กับ23พะนะพี่น้อง เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดวันชัยเนาะ เพิ่นเน้นมาปากกาสีแดงข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ51 57 58 97 และ 27 นะคะพี่น้อง 758 และ 797 นะคะสำหรับแนวทางตำราวแอดวันชัยเนาะ ต่อไปเลยจ้าพี่ตูนพี่ตูนบอกว่ามื้อนี้ดับ 8 บนดับ 2 ล่างว่าซั่นพี่น้องคะ2ยายไผเอาขึ้นเทิงก็ได้ตัวเนาะพี่น้องเนาะคัน2เอาขึ้นข้างเทิงก็ได้เนาะคันมันดับล่างของเพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องถ้าเพิ่นพี่น้องบ่มักเลขดับบ่ต้องเอาไปใส่ใจก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าสิตำลาวตำไทยเนาะพี่น้องเนาะถ้าไม่ชอบเลขดับเบิ่งแต่เลขเด่นก็พอเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเม็ดเดียวแคนๆว่าซั่นแอดใช้คุณแล้วบอกว่าข้างล่างเด้อ86 68เป็นตัวรองว่าซั่นพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของผู้ใดนอบานเพิ่นบอกว่าเด่น3ว่าซั่นพี่น้องคะ35 36 37 736 836และ936แสดงว่าเพิ่นเน้น36แขนๆเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางนะคะเกษตรหน้ายาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มา97 79 70 89 80 62และ63นะคะถึงมืออีกเด้อพี่น้องเด้อเห็นเพิ่นให้เลขตัวเก่ามาแย่ไปยันเอามาลงให้ผิดนะคะพี่น้องคะเนาะมักกระจวดตามเพิ่นได้ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดจอยใจดียายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องนะคะพี่น้องคะเพิ่นเน้น95เนาะ095 295เนาะมากระจวดแอดจอยใจดีค่ะพี่น้องคะเนาะต่อไปเลยจ้าหนุ่มสุพรรณค่ะพี่น้องคะหนุ่มสุพรรณมาแล้วเด่น9กับ0เนาะหนุ่มสุพรรณกับเขาได้พี่น้องงวดที่แล้วเนาะมาเบิ่งค่ะงวดนี้94 95 96 04 05 06มักตัวใดกระจวดตามเพิ่นค่ะสำหรับแนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะต่อไปเลยจ้าชุดนี้ว่าสั้น4381นะคะข้างบน81ข้างล่าง43เพิ่นบอกว่างบหน่อยจวด4334ว่าสั้นพี่น้องคะเอาจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นแอดแจ็คเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางข้อโค้งคนสูตรพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอนะคะเพิ่นบอกว่าเด่น6กับ7เด้อมื้อนี้เด้อ2ตัวและ3ตัวแคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้องคะข้อคนค้นสูตรเนาะ
แซ่บว่ะ
อยากลงให้เร็วอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าตำลาวเพิ่นลงบ่พร้อมกันนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นลงบ่พร้อมกันก็เลยได้ลงช้านะคะ บ่เหมือนตำไทย ตำไทยเพิ่นทยอยทยอยลงให้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางระพีพงษ์เนาะ เด่น 1 รอง 2 เนาะจ้า เพิ่นบอกว่า 16 18 616 618 นะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดังแม่ทราย ดังแม่ทรายบอกว่ามื้อนี้เด่น 6 7 8 นะคะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอชุดเต็มเพิ่นได้เลย 2 ตัว สำหรับแนวทางดังแม่ทรายเนาะ ไผมักแนวทางดังแม่ทรายก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพื่อนบ้านเด้อว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นให้มามื้อนี้ 62 63 เพิ่นน่าจะเน้น 63 เนาะ เพิ่นน่าจะเน้น 63 เนาะค่ะ 72 73 64 74 61 นะคะ เอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า แอดเรนโบว์เนาะค่ะ แอดเรนโบว์เพิ่นบอกว่าอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี่แหละว่าซั่น 26 27 36 37 46 47 ถ้าเบิ้ลก็ 22 33 44 ว่าซั่นพี่น้องคะ สำหรับแนวทางของแอดเรนโบว์เนาะพี่น้องเนาะ มากับพิจารณานำเพิ่นได้ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดการ์ตูนเนาะค่ะ เด่น 5 กับ 6 เพิ่นบอกว่า 57 58 59 67 68 69 ไปกลับมาได้บนล่างว่าซั่น สำหรับแนวทางของแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเนาะพี่น้องเนาะ เอาว่าจังใดก็จวดจาดนำเพิ่นไป ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนก มื้อนี้มีสองใบเด่นบนล่างว่าซั่น เด่นบนล่างอยู่ที่ 6 ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 26 76 96 และ 16 เนาะจ้ะ เพิ่นมีสองใบ คือกันเด่นบนล่าง ข้างบนเด่น 6 ข้างล่างเด่น 6 พี่น้องคะ เพิ่นมีสองใบแนวใดนี่ เพิ่นมาสองใบ สองใบก็คือกันเด้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไม่ใช่ สามตัว 826 816 926 916 8 596 926 6 697 และ 619 แสดงว่า เลขสามตัว เลขสามตัวเพิ่นเด่นบ่คือกันพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ตำลาวของแอดมังกรเมไลเนาะค่ะ 684 682 เนาะค่ะ 84 82 และ 86 เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดนายเนาะ รูดศูนย์เนาะค่ะพี่น้อง เอาเพิ่นเน้นตัวใด เน้น 09 20 และ 92 นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหนุ่มนาวา หนุ่มนาวาบอกว่า 04 14 15 415 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า แอดลาเดนบอกว่ามื้อนี้นะคะ ตำลาวเด่น 3 กับ 6 34 36 37 38 39 60 61 62 65 และ 67 เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้ะปิดท้ายด้วยแนวทางแอดไตฟ้าเนาะงวดที่แล้วเข่า98เนาะเด่น 8 กับ 9 วันนี้เด่น 4 อย่างเดียว 40 42 45 46 และ 47 สำหรับตำลาวแอดไตฟ้าเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขผู้สุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า